วิชาธรรมชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ฉักกะคือหมวด 6 สาราณิยธรรม 6 อย่าง
เรากลับก่อนนะ มีนัดเตะบอลกับเพื่อนน่ะ
เตะบอลอีกแล้วเหรอ เมื่อวานเธอก็หนีกลับไปก่อนทีนึงแล้วนะ มาช่วยกันจัดบอร์ดก่อนสิ
จัดบอร์ดมันงานผู้หญิงนี่นา เราไม่ถนัด ไว้มีงานใช้แรงเมื่อไหร่ ค่อยเรียกเราละกันนะ
แต่นี่เป็นงานกลุ่มนะ ทำแค่สองคน จะเสร็จทันได้ไงเล่า
คุยอะไรกัน เสียงดังไปถึงนอกห้อง มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าหืม
หนูกำลังโมโหในเต้ค่ะ อยู่กลุ่มเดียวกันแท้ๆ แต่ไม่ยอมช่วยจัดบอร์ดเลย
ก็เราไม่ชอบจัดบอร์ดนี่นา
เอาละเอาละเอาละ พวกเธอยังต้องเรียนร่วมชั้นกันอีกนาน ควรจะมีหลักธรรมเพื่อยึดถือปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ เพื่อให้เกิดความสามัคคี
หลักธรรมเพื่อยึดถือปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ เพื่อให้เกิดความสามัคคี คืออะไรคะคุณครู
คือสาราณิยธรรม 6 ยังไงล่ะ สาราณิยธรรม หมายถึง ธรรม เป็นที่ตั้งแห่งการระลึกนึกถึงกันและกัน หลักธรรมที่หมู่คณะยึดถือปฏิบัติในการอยู่ร่วมกัน มี 6 ข้อคือ 1. เข้าไปตั้งกายกรรม ประกอบด้วยเมตตาในเพื่อน หมายถึงการช่วยเหลือกิจธุระของเพื่อน หรือหมู่คณะที่อยู่ร่วมกันด้วยไมตรีจิต 2. เข้าไปตั้งวจีกรรม ประกอบด้วยเมตตาในเพื่อน หมายถึงการแนะนำตักเตือนเพื่อนด้วยไมตรีจิต 3. เข้าไปตั้งมโนกรรม ประกอบด้วยเมตตาในเพื่อน หมายถึงคิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนด้วยไมตรีจิต 4. แบ่งปันลาภที่ตนได้มาแล้วโดยชอบธรรมให้แก่เพื่อน หมายถึงรู้จักแบ่งปันสิ่งของที่ได้มาแก่เพื่อนด้วยความเอื้ออาทร 5. รักษาศีลบริสุทธิ์เสมอกันกับเพื่อน หมายถึงการตั้งอยู่ในศีลธรรม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ กฎ กติกา วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของสังคม 6. มีความเห็นตรงกัน หมายถึงมีความเห็นที่ถูกต้องร่วมกัน ตามหลักธรรมคำสั่งสอนทางศาสนา เคารพสิทธิการตัดสินใจที่ถูกต้องชอบธรรมของคนส่วนใหญ่
สรุปคือ หลักธรรมนี้ทำให้เรามีความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนุช สารานิยธรรม 6 ประการนี้ทำให้ผู้ปฏิบัติตามเป็นที่รักที่เคารพของผู้อื่น เป็นไปเพื่อความอนุเคราะห์ สงเคราะห์กันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาท แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน มีความสามัคคีในหมู่คณะ และมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ถ้าพวกเรามีหลักธรรมนี้ตั้งแต่แรก ก็คงไม่ต้องทะเลาะกัน ป่านนี้งานก็คงจะเสร็จไปแล้ว ฮ่า
เราขอโทษนะนุชที่เอาเปรียบไม่ช่วยงานเธอ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เราก็ขอโทษนะ ที่เสียงดังใส่เธอ
เริ่มต้นใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไปหรอก ไหน ลองทวนให้ครูฟังหน่อยสิ ว่าสารานิยธรรม 6 อย่างมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างนะ ความจำยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ด้วย นุชช่วยหน่อยสิ
หนูจำได้ค่ะคุณครู สารานิยธรรม 6 อย่าง ได้แก่ 1. เข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อน 2. เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อน 3. เข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อน 4. แบ่งปันลาภที่ตนได้มาแล้วโดยชอบธรรมให้แก่เพื่อน 5. รักษาศีลบริสุทธิ์เสมอกันกับเพื่อน 6. มีความเห็นตรงกัน
โอ้โห นุชนี่เก่งจริงๆ สมกับเป็นที่พึ่งพาของเพื่อนๆ สุดยอด สุดยอด
แหม แทนที่จะมาชมกัน มาช่วยกันจัดบอร์ดดีกว่านะนายเต้
เฮ้ๆจ้า
<laughs> ถูกของนุชเขานะ รีบไปช่วยกันจัดบอร์ดได้แล้ว เดี๋ยวจะเสร็จไม่ทันส่งวันพรุ่งนี้นะ นี่ก็เย็นมากแล้ว กลับบ้านมืดค่ำเดี๋ยวที่บ้านจะเป็นห่วงนะ
จริงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู งั้นพวกเรารีบไปทำงานก่อนนะคะ
จ้า